พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงแรกวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย และมีกำลังแรงขึ้น และมีหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลอันดามัน ทำให้ฝนทั่วไทยยังกระจายต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสม โดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งอันดามันเป็นด้านรับลม และภาคตะวันออกอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษ